จะบอกว่าเตรียมใจมาพร้อมแล้วนะครับสำหรับ <laughs> สำหรับเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมนะ <laughs> นะโอ้ยเสียวนะครับอ่าก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The JaGon Gamer นะครับแล้ววันนี้ <laughs> คุณก็อยู่กับเกมเอ่อ <laughs> นับว่าเป็นเกม horror หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราอยู่กันเราอยู่ในเกม The House ครับผมนะครับก็เป็นเกมแนว <laughs> ดูจากกราฟิกก็ไม่น่าใช่เกมแนวอื่นนะครับและเป็นเกมแนวเอ่อ horror สยองขวัญนะฮะจุบุจุบุนะครับผม <laughs> จะจุบุจุบุทำไมนะครับเป็นใช้เวลาไหมโอ้ตัวนี้มีอ่า skip intro ด้วยนะครับก็เป็นเกมเว็บนะครับผมนะสามารถไปเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้นะครับสำหรับใครที่มีอ่าจิตที่แข็งพอนะครับแต่สำหรับผมนี้ไม่แข็งแล้วอ่อนนะครับประมาณหนักไปหน่อยครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับโอเคก็มาโอ้โหหลอนเสียงประตูมากเลยอ่ะดูโอ้โหดูเคาะก็ก็ก็ <laughs> นะเอ้ยเดี๋ยว skip intro นี่คืออะไรเราลองกดดูอ้าว อ้าวรู้สึกว่านี่จะเอา how you are เอ่อรู้สึกว่าจะเข้ามาในบ้านแล้วครับตอนนี้โอ้โหใช่ด้วยอะไรเนี่ย เอ่อหนึ่ง เอส ที ถ้าจะเป็น stage หนึ่งหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นเกมแนวเอ่อคลิกนะครับผมคลิก <laughs> ต้องคลิกไปทั่วนะครับไม่งั้นไม่ได้มันเนี่ยไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับเออเออคลิก <laughs> คลิกตรงนี้มีอะไร อ๋อรูปภาพ เอาแล้ว ยังไงต่อเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮ้ยอะไรอะไรอะไรตก เฮ้ยลูกบอลโอ้โหเสียงเด็ก อีกทีดิอ้าว เฮ้ย แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ใครหัวเราะอ่ะ ชิบหายแล้วจะบอกว่ากูโดนกูโดนแล้วกูเจอแน่ๆเลยงานนี้นะกูเจออีกทีนึง อ่ะ ลงลงมา หืม มีมีมียังยังอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยว วิ่งโอ้โหใครวิ่งไปชิบหายโอ้โห โอ้โหงี้งี้มลพามลพากลับครับการนี้มาอยู่แล้ว <laughs> เอาแล้ว โอ้โหคราวนี้ คราวนี้คลิกคลิกได้รัวๆเลยโอ้โหเยี่ยมมากโอ้โห อืมอืมอืมแน่เออนะไม่ใช่เวลาละไหนลงมันมันไม่มีอะไรให้คลิกเลยนะครับนอกจากไอ้รูปกับลูกบอลเนี่ยนะครับนะลองอีกทีหนึ่งนะครับ เออแล้วไงต่อ อะไรไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงเสียงเสียงอุ้ยโอ้โหรูปแตกเย็ดเค โอ้โหตกใจจริงเลยแล้วเสียงหัวใจเต้น โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเสียงเสียงใคร ใครเคาะประตูโอ้โหหัวใจหัวใจเต้นตุบๆเลย โอ้โห อะไรเนี่ย เอา แล้วยังไงครับพี่น้องครับโอ้โหใครโอ้โห เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กนะครับเนี่ยหัวขาดด้วย เย็ดเคเลยครับไม่อยู่แล้วครับผมกลับบ้านกลับบ้านกินนมนอนเลิกเลิกเลิกตุ้ยไม่ได้ครับเรามาถึงขนาดนี้เราเราต้องเราต้องลองครับผมนะเราไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> นะโอ้โห อุ้ยโหบอลระเบิดบอลระเบิดเดี๋ยวปรับปรับไปแป๊บนึงขาขาสั่นแล้วเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผม ผมว่า อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดต่อแล้วกันเพราะว่า อ่ามันจะมีแถบสีดำๆตรงข้างๆนะผมนะก็ <laughs> นะเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเองแล้วกันนะครับผมโอ้โหเย็ดเค โอ้โห เมื่อกี้เมื่อกี้ กูนี่ออกจากหน้าจอเลย โอ้ อ่ะนี่นี่ยังมีต่ออีกนะ go to the next the next room แปลว่าไป ไปที่ห้องใหม่โอ้เย็ดเคนี่นี่มึงยังมีให้กูอีกเหรอเนี่ยอ่ะโอ้กันไปครับ โอ้มีมี loading ด้วยนะ <laughs> อ่าคราวนี้ โอ้โหคราวนี้เป็นห้องที่สองครับผมเป็นห้องโถขี้เนี่ยเป็นห้องน้ำนั่นเองนะครับเพราะให้ให้เราทำอะไรครับเนี่ยอ่าคลิก คลิกตรงไหนได้บ้างเนี่ยเออโอ้โหแล้วมีเสียงฟ้าร้องแล้วใครโอ้ใครกดชักโครกใครมาปวดขี้แถวนี้ ฮะ อ่ายังไงเนี่ยคลิกคลิกตรงไหนแล้วนี่เนี่ยนี่อะไรเนี่ยกล่องกล่องอะไรเอ้ไม่ใช่ขวดอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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 ต้องต้องหาที่หาที่หาที่คลิกก่อนนี่กระดาษอะไรเอ่ย อ่า Happy Birthday Mom วันสุขสันต์วันเกิดแม่เหรอ Love you Beautify อ่านไม่ออกครับผม <laughs> อ่านไม่ออกครับผมนะโอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวไปเปิดแปลใน Google แป๊บหนึ่งนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ โอเคก็มาต่อกันเลยนะพอดีเมื่อกี้พยายามไปหาไปแล้วแต่ก็หาไม่ได้สักทีนะครับก็ยังไงก็ช่างแม่งครับโอเคนะอ่ะเราไปกันต่อเลยครับเออเดี๋ยวกระดาษนี้ไปสักทีสิอ่าแล้ว ต้องลองคลิกดูครับ <laughs> ไอ้ฟ้านี่ก็ผ่าจังเลยผ่าไม่เกรงใจกูเลย เอา อ๋อกดชักโครกได้แหมดีจริงเลยอ้าวไอ้ไอ้นี่มันคลิกได้เฉยเลยอะไรเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นยาพิษหรือยาเบื่อหนูอะไรสักอย่างนะครับผมนะอย่าไปสนใจเลยนะครับอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้สึกตรงนี้มันเหมือนหน้าคนยังไงไม่รู้อ่ะ อ่าคิดไปเองมั้งเนี่ยฮะเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าวไอ้นี่ก็กดซ้ำได้นี่หว่า โอ้ยัดเค อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันข้อความเปลี่ยนนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังมันเขียนว่า Happy Birthday Mom แล้ว อะไร I love you kid ถ้าจะอ่านว่า kids นะครับฉันรักเธอเด็กเอ้ยไม่ใช่ฉัน อ๋อเข้าใจแล้วก็คือเมื่อกี้เนี่ยกระดาษแผ่นเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่า ลูกเนี่ยเขียน บอกสุขสันต์วันเกิดแม่ครับผมแล้วทีนี้ อย่าบอกนะว่าแม่ มาเขียน โน้ตตอบ ชิบหาย ชิบหายไว้วอดแล้วงานนี้อ้าวแล้วใครเป็นออนกรีน่าจังเลยนะ โอ้มันใช่เวลาไหมเนี่ยฮะเอ็นเคนะครับโอ้โหว่าแล้วโอ้โหใครใครโอ้โหโอ้โห อย่านะอย่านะเบบีอย่ามานะอุ้ยอุ้ยเสียงเสียงอะไรเสียงอะไรอ้าวน้ำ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 เต็มแล้วน้ำเต็มแล้วเย็ดเคแล้วครับคุณผู้ชมครับจะเจออะไรไหมครับเนี่ย อ่ายาพิษ อ้าวโอ้โหชักโครกชักโครกอ้าวชักโครกชิบหายแล้วชักโครกไหลมาเป็นไหลมาเป็นเมนเลยนะครับแล้วกระดาษกระดาษอ้าวคราวนี้กระดาษเปล่านะครับไปเขียนอะไรไว้เลย เดี๋ยวเปิด Photoshop วาดรูปแม่มเลยนะครับเนี่ยนะอ้าวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูคลิกอะไรให้กูคลิกอะไรเนี่ยเอาได้คลิกที่อีนางนี่หรืออ้าว ยังไงเนี่ยพี่น้องแมว <laughs> อีกทีนึงกระดาษอีกทีนึงอ่าเอา <coughs> แป๊บนึงครับคือ อ่าเดี๋ยวแล้ว โอเคครับเมื่อกี้พอดีไอนิดนึงนะครับคือคอ คอคออักเสบนะครับตกใจเมื่อกี้จัดไงเอาแล้วคลิกอะไรต่อเนี่ยโอ้พี่น้องแมว อ่าคลิกตรงชักโครกอีกทีนึงชักโครกนี่เสียแล้วครับรั่วไปแล้วครับไม่สามารถจะใช้ได้ต่อแล้ว โอ้โหอูมาแล้วมาแล้วมาจ้าจ้าด้วยโอ้โห อย่านะเบบีอย่าหันมานะโอ้โหคราวนี้มาเป็นมืออือหือไอ โอ้ เน็กเน็กต่อไปดีกว่าครับโอ้เราคงอยู่ไม่ได้แล้วห้องโถขี้เนี่ยเอาคราวนี้ คราวนี้ห้อง น่าจะเป็นห้องครัวนะครับเนี่ยห้องพวกห้องเก็บของแล้วมีมีปฏิทินด้วยอ้าวอีดี้ก็ออนกาลีน่าจังเลยนะฮะ นะนี่เป็นเกมเว็บนะครับไม่ใช่เกมอ่า ไม่ใช่เกมแบบใหญ่ๆอะไรทั่วไปนี่เป็นเกมเว็บนะครับอยากเล่นเดี๋ยวก็ให้ ให้ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองแน่นะครับ <laughs> นะแต่ผมไม่ได้แล้วผมเยี่ยวจะแตกแล้วนะ <laughs> นะเอาเป็นว่าไหนๆเล่นแล้วเราก็เล่นให้ครบอ่ามีกี่ห้องเนี่ยอ๋อมีห้าห้องนะครับเล่นให้ครบห้าไปเลยแล้วกันนะจ๊ะจุบุจุบุ นะครับอันนี้ตุ๊กตาเลยเนี่ยฮะอ๋อเราคลิก คลิกอะไรได้ปฏิทิน อะไรเนี่ย เออ วันที่ห้า จันทร์อังคาร พุธพฤหัสเอ้ยเดี๋ยวศุกร์เอ้ยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ วันศุกร์ที่ห้าเออ มันคืออะไรกันนะครับเราไม่รู้ครับน่าจะเป็นอ่าการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเออเออ น่าจะวางแผนไปเที่ยวพักร้อนอะไรกันประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วออกไงโอเค โอ้อ๋อเฮ้ยทำไมเมื่อกี้คลิกทำไมไม่ขึ้นมาทำไมคราวนี้ขึ้นมาโอ้เย็ดเคแล้วพี่น้องแมวเออปฏิทินอ้าวเสียงเสียงอะไรเสียงอะไรอ้าวอ้าวอ้าวนี่ยังไม่ทันได้คลิกเลยทำไมกระดิกเองอะอ้าว คลิกกูคลิกมั่วแล้วงานนี้กูคลิกมั่วแล้วอ่า อ่าปฏิทินอีกทีหนึ่งนะครับอ่ายังเหมือนเดิมไม่มียังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมอ่า แมลงวันมีด้วยเหรอโอ้ เออไอ้น้ำนี่ก็หยดจังเลยนะเสียงติงติงติงเนี่ยเออ อ้าว เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอ้าว เฮ้ยเสียงเสียงอะไรวะเย็ดเข้โอ้โห เสียงอะไรวะ อีกทีนึงโอ้โหโอ้โหเฮ้ยใครใครชะเง้อใครชะเง้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามันนี่ก่อนมานี่ก่อนไหมเห็นหน้าซะดีๆโอ้โหคราวนี้คราวนี้แม่งมาเป็นตัวเลยโอ้หัวใจเต้นอีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้โหเย็ดเข้นะ อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึง เอ่อ ตรงไหนเออปฏิทินเหรอ เออเออ อ้าวเฮ้ยอะไรอะไรตกมาเนี่ย อ่ะอะไร เขาชื่อชื่อว่าอะไรเมเมมาตินมาตินนะครับมาตินเอ่อนามสกุลอ่านไม่ออกนะครับสคู เฮ้ยสชูสตุ้ยอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับเอ้ยนั่นมันใช่เหรอนี่มัน ชื่อ มิสอะไรมาเรีย อ่า จูลีจูลี่มาเรียจูลี่นะครับ มิสมิสนี่น่าจะเป็นชื่อหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวแทนอย่างเช่นพวกนางสาวอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ครับชื่อมาเรียจูลี่นะครับอ่ะนี่ตัว L ตัว L ป่ะเนี่ย น่าจะตัว L ครับผมนะ ไอ ดี เอ่อโคเดโคเดอ๋อเบอร์โทรศัพท์ <laughs> คออ่านว่าคอหรือเปล่าวะเอออ่านผิดอ่านถูกไม่รู้ครับสี่แปดหกเอ่อหนึ่งสามสองเจ็ดแปดสี่สี่แปดสองศูนย์ศูนย์นี่มันรหัสบัตรเติมเงินหรือเปล่ารหัสบัตรพวกทูมันนี่อะไรอย่างงี้เปล่าไม่น่าใช่ <laughs> นะครับอ่าวางลงนะครับไปที่ตุ๊กตากันต่อนะครับผมนะโอ้ดนตรีมาแล้วพี่น้องแมวคราวนี้อ้าวได้ยินเสียงอะไรหยดด้วยครับสองติ่งครับผม อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหคราวนี้คราวนี้มึงมาเป็นตัวโอ้โหมาทั้งตัวแล้วหัวใจใส่รองเท้าเบอร์อะไรจ้ะน้องจ๋าโอ้โห ห้องนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับบอกบอกตรงนะครับคราวนี้อ้าวนี่รูปใครเนี่ยหล่อจริงๆเลย นี่มันใครนะครับไมเคิลสกอฟิลด์ด้วยนะ นี่ใครนะครับเนี่ยฮะ อืม อ่าแล้วคลิกอะไรได้โอ้โหมีวิทยุด้วยนะครับ นะ เออเดี๋ยวมีแค่นี้เหรออ้าวโอ้โหรูป <laughs> นี่น่านี่น่าจะเป็นอ่าคนใหญ่คนโตในบ้านหลังนี้หรือเปล่าฮะหรือเปล่า เออวิทยุเดี๋ยวกูคลิกอะไรได้บ้างเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูฟัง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 หวยออกก่อนฟังหวยออกก่อนเลขที่ออกจุดจุดจุดตุ้ยไม่ใช่ละนะฮะอ่าเดี๋ยวเอาออกไปอ่าคลิกคลิกคลิก <laughs> คลิกที่ลูกคลิกหน้ามึงนี่แหละ คลิกที่จมูกคลิกที่ตาคลิกทุกอย่างนะครับที่คลิกได้นะครับผมนะเออเออ ที่บอกมึงมึงมีแค่นี้ เออคลิก อ๋อ โหเปิดเปิดวิทยุได้ด้วยครับ มึงเปิดมึงเปิดฟังเลยเนี่ย อืมเอากลายเป็นเพลงปีแปดสิบซะงั้นนะครับเออเอาแล้วคลิกไม่ได้อีกแล้วโอ้โหเย็ดเค คลิกได้แต่รูป <laughs> อ้าวเฮ้ยตาตาแม่งเมื่อกี้แอบเลนิดนึงเมื่อกี้เมื่อกี้เลใครเลสาวอะเลสาวอะฮะ ฮะเลสาวอะ เอาแล้วคลิกคลิกไม่ได้อีกแล้ววิทยุก็คลิกไม่ได้ เอ็ดเคนะครับอืมแล้วดนตรีก็มาได้เข้าจังหวะพอดีเลยนะครับคนกำลังใจหายโอ้โห มันจะมีโอ้โหรูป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 ใจเย็นใจเย็นเอาตกละอย่าเย็ดเคละอ้าวนี่อะไรเนี่ย โอ้นี่เป็นโน้ต ขอโทษ sorry เอ่อ มึงเขียนสักขนาดนี้ใครมันจะอ่านออกวะเนี่ยอ่าเออเออ ช่างมันครับเออรู้สึกว่าจะจะเขียนว่าบอกบอกรักพวกคุณนะครับรักลูกเดี๋ยวได้จดหมายลาตายหรือเปล่า อ๋อน่าจะเขียนจดหมายลาตายครับนะจดหมายลาตายหรือเปล่าครับเออนี่นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องเรื่องของในเกมนี้เนี่ยเป็นมันมาจากความคิดกลุ่มๆล้วนๆเลยนะเนี่ยอ่าคลิกอะไรได้อีกอ่าพี่น้องอ่านี่ <laughs> ยังมายังมาไกลรูปอีนี่เออเดี๋ยวอันนี้คลิกคลิกยังไม่ได้คลิกรูปอีนี่ได้เออแล้วอ้าวเฮ้ยมีปืนอ้าวอยู่ดีๆแม่งเจอปืนซะงั้นเอา เอายังไงนะพี่น้องแมวเอา ชักชักได้ไหมอุ้ยโอ้โหใครใครตัดหน้าไปใครตัดหน้าไปฮะโอ้โหเดี๋ยวอีกทีนึงอีกทีนึงเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องเอาคลิกไม่ได้แล้ว คลิกไปที่รูปมิสเตอร์เอา คราวนี้แม่งเล่ลง เอาอยู่ดีๆร้องไห้เอาเลือดกำเดาไหลน้ำลายไหลทำไมเจอ โอ้โหหัวแตก โอ้โหกลางกระบาล headshot อ๋อนี่มัน ว่าแล้วฆ่าตัวตายชัวร์ครับคนนี้นะครับผมนะต่อไปเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับ นะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะห้องเมื่อกี้โอ้คราวนี้แม่งแม่งมาเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นห้องโถงเลยนะครับได้เป็นทางเดิน อ่าเปิดเปิดไฟได้ด้วยครับเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนสวิตช์ไฟนะครับ ฉันขอโทษทูฉันขอโทษพระเจ้าฮะ เออ <laughs> ถามไปงั้นนะครับไงก็อ่านไม่ออก <laughs> นะครับผมเลยไม่เข้าใจเนื้อเรื่องของเกมนี้เลยนะครับ I can do to เอ่อ stay stay อ่าแปลไม่ได้อ่านออกแต่แปลไม่ค่อยได้ครับอ่านไม่ค่อยออกด้วยครับ I love my friendly อ่า so I kill all my friendly ฮะ เดี๋ยวนะ ฉันรักเพื่อนเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักของฉันเดี๋ยวฉันก็คิวเดี๋ยวฉันก็ฆ่าเพื่อนรักของฉันอะไรวะเนี่ย is the only อ่า อ่าเอิม อันนี้อ่านไม่ออกครับ <laughs> นะอ่านไม่ออกภาษาเอ่อคนคนบ้านนอกอ่านอ่านอังกฤษไม่ออกไรนะครับปิดไฟนะครับเปิดไฟนะครับแล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับเนี่ยเออกูคลิก <laughs> กูคลิกอะไรได้อีกอ่า What I have done เอ่อ I love my family so เอ่อ I kill all my all my family เอ่ออ่านได้แค่นี้ครับ ที่เหลืออ่านไม่ออกครับแปลก็ไม่ได้ครับ โอ้โหลำบากมากครับผมนะสงสัยไม่ต้องติวเข้มอังกฤษเลยมั้งเนี่ยจะได้แปลออก <laughs> นะครับ โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ไมค์ห่างปากนิดนึงก็อาจจะได้ยินเสียงผมเบาด้วยนะครับเนี่ยนะ เออยัง <laughs> ยังติดติดขัดขัดอยู่กับไอ้โน้ตนี่เอออ้าวเฮ้ยโอ้โหคราวนี้มา Slender Man เหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้แวบๆเมื่อกี้แวบๆอ้าวอ้าวอ้าวสวิตช์ไฟอ้าวอ้าวเป็นอะไรอ่ะอ้าวปิดไปได้ด้วยเอาไฟไฟยังติดอยู่ชิบหายแล้วครับพี่น้องแมวครับอ้าวเปิดเปิดโน้นครับอ้าวเฮ้ยทำไมมีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีคำว่าทำไมเลือดตกตกอยู่ตรงคำว่าคิวอ้าวเย็ดเคละโอ้โหคราวนี้มาเป็นตัวโอ้โหอย่าอย่านะไอ้ดอกอย่านะอือหืออ้าวเฮ้ยไฟดับโอ้โหโอ้ยาอย่าอย่าไออืมอ้าวมึงฮะแค่นี้เหรอฮะอ๋อแค่นี้เหรอเนี่ยอ๋อนี่นี่สรุปคือกูเล่นกูเล่นจบแล้วครบห้าห้องก็จบแล้วนะครับโอเคครับก็นะอันนี้เขาก็น่าจะเขียนว่าเออน่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ทั้งหมดนี้นะครับแต่เราไม่ไม่ได้เสพเนื้อเรื่องเลยนะครับเนี่ยนะเขาบอกว่าเนื้อเรื่องที่แต่งขึ้นมานี้นะครับเนี่ยเออ story เนี่ยไม่ได้มีเออเหตุไม่แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเหตุการณ์ลบหลู่อะไรแต่อย่างใดเลยนะครับผมนะอันนี้มัวเอานะครับมัวเอานะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ <laughs> นะครับโอ้เราควรจะไลค์เขาดีไหมครับกด Facebook ไลค์นะครับไลค์สักหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปเด้งหน้า Facebook โอเคไม่เป็นไรครับมาโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับจบ <laughs> มันมันทำให้ผมนี่เยี่ยวเกือบแตกมากเลยนะครับเกมนี้นะครับผมนะเหงื่อไหลเป็นเป็นสายเลยครับผมนะโอเคก็นะก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคนใดที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับผมนะก็แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับก็ขอ bye นะครับผมนะ goodbye ครับผมนะกลัวมากเลยนะครับ <laughs> กลัวมากนะครับผม